สวัสดีครับ
ดีจ้า
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็มาให้ความรู้กันเกี่ยวกับการปลูกโกโก้ของบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรดนะครับ เพราะว่าเอ่อมาแต่ละครั้งนั้นก็ต้องมาเยี่ยม ผู้ส่งเสริมนะครับ ระดับภาคอีสานแล้วก็ ลูกไร่ของเรา
เอาเจ้าไป
นะครับ เพราะว่า
เจ้าข้ามนั่นเจ้า
มาดูความเจริญเติบโตและงอกงามของโกโก้นะครับ ก็อันนี้อีกแปลงหนึ่ง ที่ปลูกแล้วได้สวยงามก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปด เดือน ก็ไม่น่าอีกเกินไม่เกิน สองสาม เดือน น่าจะเห็นดอกนะครับ เพราะว่าโกโก้นั้น เอ่อให้น้ำให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนก็อุดมสมบูรณ์เนี่ยแบบเนี้ยนะครับ เดี๋ยวก็ให้ ผู้ส่งเสริมในภาคอีสาน พูดคุยและเล่าให้เราฟังนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นแหล่งเกิดที่เรียกว่าปลาเบาะ ปลาเบาะนั้นก็เป็นปลาที่มันร้องเบาะเบาะก็เลยตั้งชื่อว่าปลาเบาะนะครับ
แต่รสแต่รสชาติอร่อยสวัสดีครับ
อ่ะครับสวัสดีครับ อ่ะ ก็อันนี้เป็นสวนของ ของใครฮะ
วิไลบุญกมล
วิไลบุญกมลก็อยู่ใน อะไรเขาเรียกไอ้การตอนแรกก็ปลูกยาง
จ้า
แล้วอยู่ลานยางอยู่ในลานเดียวกัน
จ้า
แล้วก็เป็นกรรมการของลาน
ลานยาง
ยางด้วย แล้วก็มารู้จักสมควรด้วย
ก็เป็นพี่น้องกัน
พี่น้องกัน แล้วก็มาส่งเสริมช่วย มาบอกกันว่าปลูกโกโก้มันเป็น เศรษฐกิจของโลก
ครับ
เนาะ
เศรษฐกิจเศรษฐกิจตัวใหม่
เออตัวใหม่
พอชวนปุ๊บยังไม่รู้จักโกโก้เลย เอาอย่างเดียว
โกโก้คืออะไรยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้จักเอา
เออ
เอาเลย
เออเอาเลย
เอาเลย
โกโก้อย่างเดียว
โกโก้เอา
ชื่อมันโกโก้เลยเนาะ <laughs> ทีนี้ไอ้ที่ว่า เออเป็นพืชเศรษฐกิจของตัวใหม่เนี่ยแล้วรัฐบาลส่งเสริมลองเล่าเล่าให้ฟังที่รัฐบาลส่งเสริมยังไง
ก็ คือรัฐบาลส่งเสริมให้ปลูก เป็นตัวใหม่ที่จะมาแทนยางพาราซึ่งมันเยอะล้นตลาด
อืม
ก็ตอนนี้เขาก็มีการ
ให้กู้เงิน
ปล่อยกู้จากธกส
อืม
เพื่อปลูกโกโก้
อันนี้อันนี้อันนี้นี่แหละอีจุดนี้ใช่ไหมที่ว่ารัฐบาลเขาเขาไม่เบรก
ครับ ครับ
เขาไม่ห่วงห้าม
คือ คือ คือเขาส่งเสริมเลย
ส่งเสริมเลยพอพูดถึงโกโก้
ครับ ครับ
แล้วโกโก้มันทำอะไรคุณนาย
ทำแป้งค่ะทำแป้งทาหน้าท้ำ
โอ
เอ่อลิปสติกค่ะและทำยาทาเล็บ
อืม
ดู
อืม
ดูใช้ได้หน้าขาวๆแบบนี้
เออ <laughs> แล้วแพงด้วยนะ
<laughs>
แล้วแล้วแล้วไปทำผง
<laughs> ผงโกโก้ค่ะแล้วก็น้ำมันทำเป็นน้ำมัน
โกโก้ เออ
ทำช็อกโกแลต
น้ำมันช็อกโกแลต
เออ โอ
ทำน้ำมันแบบเป็นยารักษาโรคค่ะ
้ มันแปรรูปได้เยอะ
ค่ะได้เยอะมากมาย
รัฐบาลเห็นส่งเสริมเลย
ค่ะ
คนที่กู้เนี่ยให้กู้เท่านี้กูให้ไปอีก
ค่ะ
ทำชาทำชาก็ได้ชาโกโก้
ก็ยกตัวอย่าง เออทำชาก็ได้ ยกตัวอย่างใครนะของลูกลูกลูกทีมเราอะ
เอ่อ ลูกทีมครับเขาไปกู้แสนหนึ่งเขาให้แสนห้าเลย
ให้แสนห้าเลย
ให้แสนห้าเลย
พอปลูกโกโก้นะแต่ก่อนจะมาเนี่ยเขาเขาเขามาดูที่ก่อน
โกโก้ถ้า ครับมาดูว่าปลูกจริงหรือเปล่า
เออ
อ่าพอปลูกจริงปุ๊บเขาก็อนุมัติเลย
ให้แสนห้าเลย
ให้แสนห้าเลย
แล้วเดี๋ยวนี้เอาไม้ยังตังอ่ะ
เอามาแล้วทำระบบน้ำเรียบร้อยไปแล้ว
มาแล้วค่ะระบบน้ำ
อ๋อมาทำระบบน้ำด้วย
อ่า ที่อาจารย์ไปด
อาจารย์
ู
อ่า
คลิปก่อน
ครับครับครับ
เดี๋ยววี่
คลิปก่อน
ครับโอเค
เออ เขาเป็นลูกทีมเจ้านะ
แล้วพอนั้นเสร็จแล้ว
เขาไป
เห็นว่าแต่เรายังไม่ได้ไปเอา
กู้ ไอ้ลูกทีมเจ้าลูก
ครับอย่าง
แล้วก็นี่วิไลเอายัง
ยัง
ยัง <laughs> เดี๋ยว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 ไปเอาเอาสัญญาของเราก่อน <laughs> ไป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 เสนอเลยโน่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 เจ้าของปลาเบาะมานี่มานี่มานี่
อ่าอันนี้
<laughs> อันนี้โฉมงาม
อ่าชม
อันนี้ชื่อนะครับชื่อโอ
ฟังเพราะชื่อเพราะชื่อเพราะ
ทำทำยังไงถึงได้ต้นสวยขนาดนี้
เออทำไมทำได้อย่างนี้โฉมงามลองอธิบายฟังเนี่ย
ชมงาม
สงสัยกลางคืน
ไปแอบ
ปลูกไง
ไม่หลับไม่นอนนะ
ใส่ปุ๋ยน้ำ
ฉีดฮอร์โมน
ให้สม่ำเสมอฉีดฮอร์โมน
ฉีดฮอร์โมนด้วย
ทุกเจ็ดวันด้วยนะ
ไปแอบแอบกล้อง
แล้วแล้วแล้ว
ตอนนี้สิบห้าวัน
ฮะ
ฉีดด้วยนะ
ไป
กี่กี่กี่วันนะ
ออกหน้ากล้องหน่อย
ตอนนี้สิบห้าวัน
สิบห้าวันฉีดที เห็นว่าไม่ได้เอาฮอร์โมนของโกโก้ไปฉีดไอ้โกโก้อย่างเดียวไปฉีดอะไรมั่งวะเนี่ยฮะ ฉีดอะไรบ้างอ่ะ
ฉีดดะ
ก็ฉีดทั่วแล้ว
ฉีดดะเลยมั่วเลย
<laughs> ฉีดดะ
ฉีดดะเลย
ทุเรียนบ้าง
ทุเรียนดูต้นนี้เมื่อก่อนไม่งามใช่ไหม
ทุเรียนเงาะ ลำไยเงาะมีลำไยอะ
โอ้โห
เงาะกำลังออก
พืช
อ๋อนี่สวนสวนผสมผสาน
แล้วไปแอบคุยก็ไม่เห็น
ครับ
ตามที่ผมบอกเลย
พืชไร่
เออพืชไร่สวนสวนเขาเรียกอะไรสวนอะไร
ส่วนผสม ส่วนผสม ส่วนผสม
สวนผสมแหม
มีทุกอย่าง
แล้วมีปลาบ่อด้วยนะ
ไล่นะคนผสม
โอ้ยชอบว่ะไอ้ปลาบ่อเนี่ยกินสุดยอด ตอนหลังๆนี่ตัวโตเว้ย แล้วไอ้เราก็คิดว่ามันแค่สองนิ้วสามนิ้วตอนนี้มันโตเป็นฝ่ามือแล้วมั้ง
อย่างเท่านี้
สุดยอด
เหรอ
มันไม่โต
อันเดียวแตกแตกงามเลย
มันทำไมไม่โตอ่ะ
ทุ่มยาวกว่ายาวมันเป็นน้ำตาล
มันเท่านั้นเอง
เหรอ อ๋อ
ทุ่ม
โอเคครับ
ใบจันทร์
มันลองบ่อๆนะ
ทุ่มใบยาวมันดู
อ่ะเดี๋ยว
มันมันมีใบยาวใบสั้นมันอาจจะเป็นหนึ่งกับสอง
อันนี้ยังไงนะปลูกยังไงนะที่มันงามอ่ะลองเราเราเล่าอีกทีเล่าอีกที
อันนี้อาจจะเป็นชุมพรหนึ่งอันนั้นอาจจะเป็นชุมพรสอง
เราก็ ดูแลใส่ปุ๋ย
เพราะว่าใบแหลมใบเงา
เออ
ฉีด
ใส่ปุ๋ย
น้ำก็ให้
น้ำ
สม่ำเสมอครับ
เออ จากสมควรมาทำให้
แล้วก็ฉีดฮอร์โมน ครับ แล้วเราก็ฉีดฮอร์โมน
คือ คือคือตอนแรกก็ใช้ระบบไอ้นี่
ฉีดฮอร์โมน อะไร
ใช้รถไถปั่น พอปั่นไปปั่นมาก็ไม่ไหว
เออ
ก็เดี๋ยวนี้มาใช้พลังงานแสงอาทิตย์
แสงอาทิตย์เลย
ครับลงชุดใหญ่ให้เลย
คือลงทุน เยอะไหมเยอะไหม
ชุดนี้ก็ลงให้สามหมื่น
สามหมื่นสามแผง
สามแผง
แต่แต่ไปไกลเลย
ครับไปได้ไกล
ใช้ในเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยไอ้สามสามหมื่นเนี่ย
ตัวนี้ใช้สามไร่ครับ
สามไร่แล้วทางงูนี่
ทางโน้นอีก
ข้างโน้นอีกครับข้างบนอีก
โอ้ แล้วรวมทั้งหมดกี่ไร่ไอ้สามหมื่นเนี่ย คุ้มไม่คุ้ม
คุ้มอยู่ครับมันก็ละ หลายไร่อยู่นะ
ตอน
เราไม่ต้องไปเสียค่าน้ำมัน
เรา น้ำมันครับลงทุนทีเดียว
ลงทุนทีเดียวสามหมื่นจบเลย
จบเลยทีนี้
แล้วนี่โอ้โหนี่นี่นี่ขายยางได้ยังไม่ได้ไปกู้นะ
อ่า
ถ้าอยากจะได้รถเบนซ์ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่นาน
ไม่ต้องกลับ นี่ไม่ใช่โกโก้อย่างเดียวนะอนาคตปีหน้าจะทำนาปังด้วยอะ
อ้าวทำนาปังอีกโอ้สบายเลยเพราะเรามีน้ำอยู่แล้วน้ำเหลือ
น้ำเหลือน้ำเหลือ น้ำมันเหลือน้ำเยอะ
น้ำเหลือ
เห็นว่าน้ำออกดีเหรอ
น้ำดีครับ
น้ำเอาดี
อืม เจ๋ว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 ครับครับอ้าวเดี๋ยวเชิญชวนญาติพี่น้อง
ครับเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ท่านใดที่ว่าปลูกมาหลายอย่างแล้วก็มาลองพิจารณาดูว่า
เจ๋งกับเจ๋ง
โกโก้ มันเป็นยังไงมันโก้จริงไหม ก็ลองมาศึกษาดู
นี่มันเลือดตา
ครับ
ถ้า
ดูตัว
ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าบริษัทเราหลอกนี่ธกสไม่ให้เงินปล่อยเงินกู้แน่เนาะ
ยังอยู่ข้าง
ครับ
เนาะแต่อันนี้เขาให้
ถ้าว่าโกโก้ครับ ถ้าโกโก้คิดว่าจะมารอขายต้นพันธุ์ต้องดูที่ว่าธกสเขาปล่อยกู้ไม่กู้
อืม อืม
แล้วก็โกโก้ก็มีหลายบริษัท เราต้องศึกษาดูว่าบริษัทไหนที่ว่ามันมั่นคง
อ่าอ่าอ่า บริษัทเรานี่เป็นยังให้ต้นกล้า
ครับคือ
อายุ
คือต้น
แม่พันธุ์เท่าไหร่
แม่พันธุ์ก็คือสิบปีขึ้นไปอ่ะ
อ่า
แล้วก็ช่วงนี้บริษัทก็มีโปรโมชั่น ร้อยต้นก็แถมห้าต้นแล้วก็ปุ๋ยกระสอบหนึ่งแล้วก็ฮอร์โมนสองขวด
อืม อืม
ครับเป็นโปรโมชั่นช่วงนี้
ก็พอนั่นเสร็จแล้วเราไม่ได้ไปซื้ออย่างอื่นมาแล้วเรามีครบ
ครับ แล้ว แล้วก็รับประกันราคาขั้นต่ำอ่ะผลสดก็กิโลละสิบบาท
จำนวน อืม
เมล็ดแห้งก็กิโลละร้อย
อ่ากิโลละร้อยแล้วเรารับซื้อถึงสวน
ครับ ตันละแสน ครับผม
โดยเฉพาะอีสานนี่สมควร
ครับ
เป็นคนดูแลทั้งหมด
ครับ
แล้วก็รับซื้อเข้ามาผลิตเม็ดให้กับบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรด ผู้บริหารเรา คนหนุ่มไฟแรง ชื่อ
ชื่อมนูน
ศรีไต่ขำ
ที่แต่คำ
อ่าเป็นประธาน แล้วก็มีฝ่ายการตลาดที่ขายต่างประเทศ
วิก
ผลิตเออก็คือ
วิกเตอร์วอง วิกเตอร์วอง
วิกเตอร์วอง
ครับแล้วก็
นะครับแล้วก็อาจารย์สุทัศน์ ก็มาเองส่งเองบรรยายเองเพราะเป็นฝ่ายวิชาการแล้วก็ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรดนะครับแล้วก็ส่งเสริมอ่า
ตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริง
อ่า
<laughs> คือเราจะไปส่งเองส่งเอง
ไปส่งเอง ส่งเองบรรยายเอง
ครับ บรรยายเองเพราะว่าอยากจะให้ปลูกเนี่ยก็คืออย่างเงี้ย ก็ขุดหลุมตอนแรกก็อย่างน้อยก็ศอกหนึ่งห้าสิบเซนสี่สิบเซนแล้วก็เอาขี้วัวใส่ก้นหลุม
ห้าสิบ ครับ
แล้วก็ปลูก แล้วก็ดูแล
ครับ
ห้ามขี้เกียจ เออแล้วก็ต้อง พรวนดินด้วย
ขี้เกียจไม่ได้อะ
ขี้เกียจไม่ได้ใครบอกว่าปลูกโกโก้สำหรับดีสำหรับคนขี้เกียจถ้าคนขี้เกียจจะปลูกครับ อ่าครับ โอเค อ่ะบอกอีกทีนึงถ้าใครอยากจะมาดูตรงนี้
ครับ ถ้าใครอยากมาดูสวนนี้นะครับ ของ วิไลบุญกมลครับ ก็อยู่ หมู่สอง ตำบลโขกเปือยอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬครับ มาดูมาชมได้ครับ
แล้ว ที่ตรงนี้นะ เห็นว่าจะปลูกเจ็ดสิบไร่เต็มเลยใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยพอนั่นเสร็จแล้ว นี่แหละ ที่มาของคุณนายรถเบนซ์
เบนต้องคำ เบนต้องคำ
เป็น
<laughs> ถ้าเจ็ดสิบไร่นี่ได้แน่นอนนะเพราะว่าเออปลูกแล้วครั้งเดียวครั้งครั้งนึงไปถึงกี่ปี
หกสิบถึงเจ็ดสิบปีครับ
อ่าแล้วทีนี้ก็ผลผลิตนี่ประมาณกี่ปีได้มักได้ผล
ก็บางที่ก็ ปีแปดเดือนมั้ง
อ่าได้เริ่มออก
บางที่ครับเริ่มออก
แต่ถ้าได้มักได้ผลจริงๆก็คือตั้งแต่สี่ปีขึ้นไปได้ไม่ต่ำกว่าสองร้อย กิโลไปถึงสี่ร้อยกิโลต่อไร่
เหมือนเหมือนมีเงินเดือนกิน ไม่ต้องไปสอบ
เดือนนึงโอ้ยเดือนอันนี้มันได้กี่ครั้ง
<laughs> เดือนละสองครั้ง
เออเดือนละสองครั้งสิบห้าวันเก็บทีนะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องใช้ใบใบปริญญาครับมีเงินเดือนครับ
อ่าครับอันนี้คือ เออไม่ต้องใช้เลยใช้ความขยัน
ขยัน
ความใส่ใจ
ครับ
ครับ อ่าใช่ อ่า ครับก็ ขอฝากเกษตรกรไว้ อยากจะศึกษาเกี่ยวกับการปลูกโกโก้ ก็โทรมาพูดมาคุยผมแล้วก็สมควร นะครับตามเบอร์ที่ให้ไปแล้วก็ศึกษาให้ท่องแท้ นะครับบริษัทของเราตั้งอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับเรา มี ศูนย์และมีผู้ส่งเสริมทั่วประเทศมีหลายบริษัทที่เข้ามาเป็น จอยเวนเจอร์ จอยเวนเจอร์ ก็หมายความว่าผู้ร่วมค้า เราเป็นโบรกเกอร์เขาเป็น partner ซึ่งค้าด้วยกันนะครับมีวิกเตอร์ที่ ในการเป็นผู้ขายให้กับต่างประเทศนะครับผมก็ บรรยายแล้วก็ส่งเสริมให้ปลูกแล้วก็เป็นวิชาการ การดูแลต้นโกโก้ส่วนสมควรก็เป็น คนหนึ่งผู้ส่งเสริมระดับทางภาคอีสานตั้งแต่เหนือถึงใต้เลยนะครับก็อันเนี้ยช่วยกันดูแล
อีสานเหนืออีสานใต้ครับ
นะครับหมดทุกอย่าง
หรือว่าอยู่ในโซนหมู่สองเพื่อ จะติดต่อกับคุณวิไลก็ได้ครับ
อ่าได้อันนี้ก็เป็นเป็นผู้ส่งเสริมอีก
เพราะครับ ครับ
ชุดของสมควร
ครับเราทำงานกันเป็นทีม
ทำงานเป็นทีม ครับติดต่อได้ขอเบอร์
ศูนย์เก้าสี่ห้าหนึ่งหกเก้าห้าห้าหก
โทรมาพูดคุยได้เนาะอยากมาดู
จ้า
อยากดูสวนก็มาดูได้
มาได้เลยอ่ะ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้กับ ญาติพี่น้องของเรา เอ่อเกษตรกรทั้งประเทศครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นมากันได้ปะเงาะ
อันนี้
อันนี้ว่าของนั่นงามอันนี้แล้วก็บ่ขี้ไล่
เออ
โว้ย
โอ้ย
อย่างนี้อย่างนี้ถือว่าสวยแล้วนะแต่จะให้เท่ากันมันเป็นไปไม่
อ่า
มันไม่ได้
ได้ไม่มีต้นไม้ดูทุเรียนแต่ละต้นเท่ากันไหมไม่เท่า
บาด บาดบาดบาดนี้มันสิงามหยัง